ผ่อนอยู่ประมาณ 6,100 6,200
ค่ะ ผ่อนแค่ตีซะว่า 6,000 ถ้วนแล้วกันนะคะคิดฟรีดาวน์เหมือนกันเวลาเราจะคิดคำนวณให้ลูกค้าเราจะคิดจากฟรีดาวน์นะ
6,000 ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะน้องพัตเตอร์
บ สวัสดีครับพี่มะเหมี่ยวคนสวยนะครับผมวันนี้ตื่นแล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์เหมือนเดิมเลยนะครับอาณาจักรรถยนต์มือสองนะครับที่มีรถยนต์มือสองมากกว่า600คัน
ตื่นยังวันนี้ตื่นแล้ว นะ ค่ะใช่ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวรถกันเลยดีกว่าไหม
เราขอเริ่มจาก D-Max ก่อนไหม
คันไหน ไปค่ะดีแม็ก
D-Max ก่อนนะครับสาวก D-Max อาจจะเยอะสักนิดนึงนะครับเราขอเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยดีกว่า
จ้ะ เป็นไงบ้างคันนี้จะเป็น D-Max นะคะตัว Highlander เนอะคันนี้จะเป็นตัวแคปนะคะอันนี้ตัว
แคปเป็นแคปครับ
Z เกียร์แมนนวลปี 2013 ราคาอยู่แค่ 9,000 จ้า
บอกเลยว่า 429,000 บาทนะครับผมกับ D-Max ปี 2012 13 เป็นตัวโฉม
13 ใช่
13 แล้วนะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็แคปเปิดได้ด้วยจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ
ค่ะตัว Z เพราะว่า
8,300 บาท
8,300 ตัวนี้นะคะเป็นโฉมหน้าใหม่ของปี 2013 เลยอย่างที่น้องเตอร์บอกไปไฟอันนี้ก็จะเป็นไฟเดิมจากโรงงานไม่เคยแกะไม่เคยแงะไม่เคยโดนถอดชนอะไรใดๆทั้งสิ้น
ก็ดูดิ
ต้องแจ้งเลยนะคะเดิมหมด
คือขอบมันก็ยังมีความแบบต้องบอกเลยว่ารถ used car มันก็จะมีความเก่านิดนึงนะครับแต่อันนี้คือสภาพที่เรายังไม่ได้บิว
เดิม ค่ะ นิดนึงค่ะ ต้องบอกก่อนว่าก่อนออกเนี่ยของกฤษฎากู๊ดคาร์จะบิวให้คุณลูกค้าอีกทีหนึ่งของเรามาไลฟ์สดบอกแล้วว่าเพิ่งเข้ามาเราจะมาไลฟ์เดิมๆ
เนี่ยแล้วดูดิพวกตามขอบนะครับผมบอกเลยว่ารถดูไม่ยากนะครับผมไม่เคยแกะนะครับแผ่นยางซีลยางอันเดิมที่ติดอยู่กับฝากระโปรงนี่คือเขายังอยู่
ค่ะ เดิม กล้าส่งให้ดูกันขนาดนี้เลยเห็นไหมคะ
เนี่ย ยังอยู่ มาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างนะครับแม็กก็เป็นเดิมๆนะครับของตัวรถเลยก็จะเป็นยาง
ค่ะ
Bridgestone มาให้นะครับอันนี้ลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วนะครับก็เป็น 245 70 เป็นแม็กขอบ 16 นั่นเองนะครับผม
จ้า
Highlander นะครับผมบันไดเหยียบทุกอย่างคือ
ค่ะ เดิมหมดไม่มีการถอดอะไรใดๆทั้งสิ้นสภาพมาจากป้ายแดง
เดิมหมด เดิมๆอ่ะเนี่ยดูข้างหลังนี่เราต้องบอกเลยว่าคันนี้ไม่ได้บรรทุกหนักมานะแต่ว่าด้วยความที่เป็นรถกระบะเนี่ยแม็ก liner นะครับเป็นของ D-Max อันเดิมเนี่ย
ค่ะ
แม็ก liner เดิมมันจะเขียนว่า D-Max เลยถ้าเปลี่ยนมามันจะได้ไปเจอของ Falcon มั่งของอะไรมั่งอันนี้พวกนั้นคือเปลี่ยนมา
ใช่อันนี้มาออกจะมาจากป้ายแดงและรถก็ไม่เคยบรรทุกหนักเลย
ใช่แต่ถามว่ามีใส่ของไหมเราบอกเลยว่ามี
นะ ใส
นะครับเราให้ลูกค้าดูความจริงเนาะมัน
่ ค่ะ นะคะ
รถกระบะเนาะพี่เหมียวเขาก็ต้องมีแบบใส่ของบรรทุกของอะไรกันนี้กันมาบ้างนะครับ
ใส่อยู่แล้ว ถ้าบอกว่าไม่ใส่นี่เป็นไปไม่ได้ตอนนี้จะเป็นการชนท้ายออกมาจากป้ายแดงเลยเหมือนกันไฟทั้งสองข้างก็ไม่เคยโดนกระเทาะหรือว่าแตกหรือว่าเปลี่ยนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นไฟเดิม
ใช่ อันเดิมอันเดิม แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้นะครับกับรถกระบะ
ตรงไหน
ตรงนี้
เป็นยังไง
เราต้องบอกเลยว่าถ้ารถที่เคยบรรทุกหนัก
ค่ะ
หรือเคยใส่ของมาแบบหนักๆเลยตรงนี้จะต้องทำสีเพราะอะไรรู้ไหมพี่เหมียวเวลาเขาดันของเวลาเขาอะไรเงี้ยตรงเนี้ยมันเป็นรอยขูดขีดแน่นอนสีตรงเนี้ยมันจะต่างจากพวกประตูต่างจากขอบเลยแต่อันนี้ก็คือไม่ได้ทำอันนี้ก็เป็นเดิมๆ
ค่ะ ยังไม่ทำเดิมๆอยู่เลย
ใช่บอกเลยว่าคันนี้สมบูรณ์
เหมือนที่ให้เราให้ดูรอยพวกรอยอาร์ตด้านข้าง นะคะรถคันนี้ไม่ได้บรรทุกอะไรเลยนะคะไม่มีบรรทุกหนักหรือว่าอะไรเลยนะคะ
เราไปดูตัวรถกันไหม
ไป เดี๋ยวเตอร์เข้าไป
เปิดเดี๋ยวขอเปิดก่อนเดี๋ยวเราบอกก่อนที่บอกว่าแคปเปิดได้นะครับมันเปิดยังไงนี่
นี่
ก็คือเราเปิดอย่างนี้เลยขึ้นลงสะดวกนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวแคปเนาะมันก็จะมีที่นั่งให้อยู่ด้านหลังนะครับผมแล้วก็เป็นด้านหน้า
ค่ะ
อันนี้เรียกได้ว่าสภาพเดิมๆที่เรารับซื้อเข้ามาเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะกุญแจครบทุกดอกนะครับผมดอกหลัก2ดอกนะอีซูซุแล้วก็มีดอกสำรองให้ด้วยเนี่ยเขายังไม่ได้แกะเลย
ค่ะ จ้ะ
นี่ให้ดูเห็นไหมทั้งหมดเอาง่ายๆว่าคันนี้มีกุญแจ3ดอกนะครับ
ค่ะ
เป็นดอกที่เป็นรีโมท2ดอกแล้วก็เป็นดอกธรรมดาที่เอาไว้ไขเนี่ยดอกหนึ่งนะครับผมนี่นะครับผมกับ ไมล์ตายแล้ว
เท่าไหร่
80,000
ก็บอกแล้วแกไม่ค่อยได้ใช้
ไมล์ 80,000
อันนี้รู้จักกัน
ไมล์ 80,000นะครับผมคันนี้ สภาพนี่คือแบบว่าลูกค้าคือเอาไปก็ใช้งานได้เลยอ่ะเพราะมันเป็นรถบ้านเนาะ
ก็เดี๋ยวดูตรงนี้เดี๋ยวส่องตรงนี้นิดนึงเนี่ยพวกนี้ไม่มีรอยถลอกเลยเห็นป่ะอันนี้ไม่มีรอยถลอกนะคะอันนี้แอร์เย็น
มันก็เป็นรถบ้าน หน้าจอ เดิมๆ
เพลงเพราะทุกอย่างใช้การได้หมดนะคะเก๊ะคอนโซลไม่มีหักไม่มีหลุด
อย่าง D-Max เนี่ยตัว 2.5 เองเนี่ยเขาก็จะมีตรงนี้มาด้วยเพราะว่ามันเป็นตัว Z มันสามารถวางแขนแล้วก็
ค่ะ
เปลี่ยนเกียร์ได้เลยเห็นไหมกระบะบางคันมันไม่มีไง
มันไม่มี
มันก็เมื่อยไงมันบางทีมันไม่มีตรงเนี้ย
มันจะเมื่อยเนอะมือมันมีแต่มันจะต่ำไงอันนี้เขาออกแบบมาแบบ
วางแขนได้อะไรอย่างนี้
ใช่สบายเวลาเข้าเกียร์ก็แบบโอ้โหเชนเกียร์เหยียบกันไปมันเลยทีนี้นั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งดีกว่าจะเป็นนิสสัน
อีกคันหนึ่ง โอ้โห
นิสสัน
ถ้าใครแบบ
คันนี้ก็จะเป็น4ประตู
เป็น4ประตูกันบ้างนะครับราคาสบายๆนะครับคันนี้นั่นก็คือ Nissan Frontier หรือว่าตัว Navara นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นปี
ค่ะ 2012
2012 นะครับผมต
319,000 บาท
ัวนี้เป็น 2.5 ด้วยแล้วก็เป็นตัว 6 เกียร์ด้วย
ค่ะ
เป็นตัว Caliber นะครับผมตัวนี้เป็นตัว SE ราคาอยู่ที่
319,000 บาทเท่านั้นนะคะ
319,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 6,100 6,200
ค่ะ ผ่อนแค่ตีซะว่า 6,000 ถ้วนแล้วกันนะคะคิดฟรีดาวเหมือนกันเวลาเราจะคิดคำนวณให้ลูกค้าเราจะคิดจากฟรีดาวนะ
6,000 ครับด้านหน้านะครับผมตามสไตล์นิสสันเลยก็จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากตัวเก่ามากแต่ก็คือจะเพิ่มเว้าส่วนโค้งให้รถมันดู
ค่ะ
บึกบึนมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่านิสสันเนี่ยที่ราคา 319,000 บาทก็คือคันนี้เนาะคุณผ่อน 6,000 กว่าบาทเนี่ย
ค่ะ
อย่างแรกที่คุณจะได้จากแบรนด์นี้นะครับทำไมคุณถึงต้องออกรถแบรนด์นี้พัตเตอร์บอกเลยว่า
ทำไม
ออปชั่นของนิสสันจะเยอะกว่าแบรนด์อื่นนะครับผมการประกอบวัสดุต่างๆที่ใช้จะดีกว่าแบรนด์อื่นเราพูดอย่างนี้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงล่างของเขาเราต้องยอมรับจริงๆว่าช่วงล่างของเขาเนี่ยแบรนด์นิสสันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าดีมากๆเลยนะครับผมถ้าใครไม่เคยลองทดลองขับเนี่ยมา
ใช่ ลองดู
ลองขับได้ในส่วนของล้อนะครับคุณจะมาดูงานในส่วนของล้อกันบ้างนะเห็นไหมแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับอันนี้ก็เป็นยาง
จ้ะ
Bridgestone มาให้ด้านล่างนะครับมีที่เหยียบพร้อมใช้งานเดี๋ยวเปิดประตูให้ดูนะครับมันเป็น4ประตูนะครับคุณผู้ชมคันนี้
รถไม่มีตัดต่อเหมือนเดิมค่ะ อยากให้โชว์รอยพวกนี้นะคะ ให้คุณลูกค้าดูได้เลยนะคะ ว่ารถไม่เคยมีโดนคว่ำจมน้ำอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นกันชนท้ายมีให้เรียบร้อยสำหรับอันนี้อะไรอะเตอร์
อันนี้ก็เป็นจริงๆมันก็เป็นที่เหยียบใช่เป็นที่เหยียบขึ้นไปนั่นแหละนะครับมันก็จะมีให้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาอะไรเงี้ยแล้วก็ที่เปิดนะครับเปิดให้ดูหน่อย
เหมือนกันใช่ไหม ที่เหยียบขึ้นไปนะคะ ที่เปิด
เปิดได้ไหม
แน่นแน่น
นี่นะครับอันนี้ก็คือสภาพเดิมๆของที่เราซื้อมาเราบอกเลยว่าคันนี้เรายังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ
ค่ะ ยังไม่ได้เก็บงานอะไรเหมือนกัน
นี่เดิมๆเลยคือเอาง่ายให้เห็นสภาพเดิมๆเลยอ่ะก็ถือว่าเป็นรถมือสองที่สภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะกับกระบะคันนี้
จ้ะ
นะครับผมใครอยากได้ผ่อนถูกนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มพัตเตอร์บอกเลยว่า Navara นี่ตอบโจทย์คุณแน่นอน
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ
ครับ
ดูจากด้านข้างเวลาเปิดประตูมาปุ๊บนะคะ สีจะเสมอกันมันออกสีดำๆน้ำตาลเข้มๆเลยนะคะ ไม่อึนทะมึนแน่นอนเวลานั่งไปนะคะกระจกไฟฟ้าทุกอย่างใช้การได้หมดนะคะ ส่วนด้านหน้าคอนโซลเขา นี่เห็นไหมกล้าซูมให้ดูเลยเพราะไม่มีรอยขีดข่วนเพราะบอกแล้วว่ารถบ้านจริงๆไม่ 100,000
บางคนถามพี่เหมียว6เกียร์เปลี่ยนเกียร์ยังไงทำไมเกียร์มันเยอะจังนะครับผมไม่เคยเข้าเกียร์นิสสันเลย
ทำยังไงบ้างไหนดูซิ
นะครับเนี่ยอย่างหนึ่งเนี่ยหนึ่งปกติเลย1 2นะครับผมขึ้นมา3 4แล้วก็ไป5 6แต่บางคนถามเกียร์ถอยหลังอยู่ไหนเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเราต้องก
กดลงเหรอ
ดลงไปนะครับผมแล้วก็ขวาสุดอันนี้ก็คือเกียร์ถอยหลัง
กดลงปุ๊บ อ๋อ
ถ้าอย่างเป็นฟอร์ดเนี่ยฟอร์ดมันจะเป็นแบบมันจะมีคลิปให้ดึงขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นนิสสันเนี่ยเขาจะ
กดลงอ๋อโอเค
กดลง เราก็ไม่ต้องกลัวว่าบางทีเนี่ยเกียร์6กับเกียร์ถอยหลังเนี่ยมัน
มาใจนี่กันไหม
ใกล้ๆกันมันจะแบบล็อกกันไหมแต่อันนี้ก็คือแบบ
ก็คือเหมือนเขาล็อกไว้แล้วว่าเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยคุณต้องกดลง
ใช่ประมาณนี้นะครับผม
เห็นไหมดูออปชั่นเขาด้านหน้าโอ้โหคลาสสิกมาก ปี 2012 ได้ไปนี่คุ้มเลยนะคะอะไรน้ำมัน
ที่เปิดน้ำมันเขาจะเป็นปุ่มนะปกติกระบะนี่คือแบบไม่ค่อยมีนะไอ้พวกเนี้ย
ไม่ มีเลยเตอร์
ไม่มีนะ
ไม่มีเลยไม่ว่าจะยี่ห้อแหละใช
จะต้องแบบว่า ต้องไป่ดึงไปอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้แค่กดปุ๊บเลยขึ้นเดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังกว้างอ่ะเหมือนเรานั่งรถเก๋งอ่ะเห็นไหมดูเข่าไม่ชนเลยนะนี่เตอร์สูงเท่าไหร่
คืออย่างน้อยมันก็เป็นมัน ก็เหมือนนั่งรถเก๋งแหละ 175
175ในระยะเข่าเนี่ยก็ไม่ชนเนี่ยเหมียวนั่งก็ยังเหลืออีกนะเหมียวสูง160เห็นไหมไม่ชนบอกแล้วว่ามันกว้างมากนะคะเหมือนนั่งอยู่ในรถเก๋งใหญ่มากจริงๆภายในใหญ่มากงั้นวันนี้นะคะขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาพบกันช่วงที่2ตอนช่วงบ่าย 2:30นะคะ
ครับผม
มะเหมี่ยวกับน้องพัตเตอร์ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ